โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮักเน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net อีกแล้วนะครับ คลิปนี้มีอะไรดีๆมานำเสนอ มาดูกันเลยครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาของคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มาอัปเดตวิธีการสมัครโปรเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ราคา 100 บาทต่อเดือน ของเครือข่าย True Move H ระบบเติมเงินด้วยซิมเก่ากันครับสำหรับวิธีการที่ใช้ในการสมัครก็คือ วิธีการย้ายค่ายทิพย์นะครับ วิธีการย้ายค่ายทิพย์นี้ ผมแนะนำมาหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ จากที่มีหลาย ๆ คนคอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าวิธีการย้ายค่ายทิพย์ใช้ไม่ได้ผลแล้ว วันนี้ผมเลยมาทดลองใช้วิธีการย้ายค่ายทิพย์ให้ดูกันในคลิปนี้นะครับ ว่ายังสามารถใช้งานได้ผลอยู่สำหรับวิธีการย้ายค่ายทิพย์นั้นก็คือ วิธีการกดรหัส ดอกจัน 151 ดอกจัน เลขบัตรประชาชน 13 หลัก ที่ลงทะเบียนซิม กดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก การกดรหัสดอกจัน 151 จะเป็นการกดรหัส เพื่อขอย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการย้ายค่ายไปค่ายอื่น แต่ยังใช้เบอร์โทรเบอร์เดิมอยู่นะครับ แต่ในกรณีของการย้ายค่ายทิพย์นะครับ เราจะไม่ย้ายค่ายจริงครับ เราแค่กดรหัสขอย้ายค่าย เพื่อต่อรองกับทางค่ายมือถือ เพื่อขอโปรโมชั่นที่เราต้องการ หรือโปรโมชั่นใกล้เคียงมากที่สุดนะครับสำหรับตัวอย่างในคลิปนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ราคา 100 บาทต่อเดือนนะครับ มาดูวิธีการย้ายค่ายทิพย์แบบละเอียดกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ เริ่มจากการกดรหัสดอกจัน 151 ดอกจัน เลขบัตรประชาชน 13 หลักที่ลงทะเบียนซิม กดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ หลังจากกดรหัสแล้ว เราจะได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความประมาณนี้เลยครับ เป็นข้อความตอบรับ การขอย้ายค่ายของเรานะครับ และมีข้อความแจ้งเบอร์โทรให้เราติดต่อกลับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนใจไม่ย้ายค่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ รอให้ทางพนักงานติดต่อกลับมา หรือถ้ารอนานเกินไป ยังไม่มีพนักงานติดต่อกลับมา ให้เราโทรกลับไปเองนะครับ ตามเบอร์ที่ข้อความแจ้งไว้ เบอร์นี้เลยนะครับ เมื่อเราโทรกลับไปนะครับ จะเป็นระบบตอบรับอัตโนมัติ ให้เรากดตามขั้นตอน จนกว่าจะได้คุยกับทางพนักงาน ตามปกตินะครับ ทางพนักงานจะสอบถามกับเรา ว่าลูกค้าไม่ได้รับความสะดวกในด้านใดหรือเปล่า ให้เราตอบกับพนักงานไปเลยครับว่า พอดีกดรหัสขอย้ายค่าย แล้วมีข้อความตอบกลับมา ประมาณว่ามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจ ก็เลยลองโทรมาสอบถามดูก่อนเผื่อมีโปรโมชั่นตัวเดียวกัน จะได้ไม่ต้องย้ายค่ายนะครับ จากนั้นทางพนักงานก็จะสอบถามกับเรานะครับว่า ลูกค้าสนใจโปรโมชั่นตัวไหน และมี plan จะย้ายไปค่ายไหน pattern คำถามก็จะประมาณนี้เลยครับ จากตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ ผมได้แจ้งกับทางพนักงานไปว่า ต้องการย้ายค่ายไปสมัครโปรโมชั่นเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด และมีโทรฟรีของค่ายอื่นนะครับ ทางพนักงานจึงได้เสนอโปรโมชั่นตัวนี้มาให้นะครับ เป็นเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มี Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งานนะครับ และได้แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 100 นาที อายุใช้งาน 30 วัน 12 รอบ หรือ 1 ปีเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จ่ายไปในราคาเพียง 100 บาท รวมภาษีนะครับ คุ้มค่า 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 ไม่มีคำไหนแทนความหมายได้เท่ากับคำว่าคุ้มค่าอีกแล้วครับ ตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ ผมทดลองทำวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นะครับ อัปเดตล่าสุดกันไปเลย เป็นการพิสูจน์นะครับว่าวิธีการย้ายค่ายทิพย์ยังใช้ได้ผลอยู่จริงๆนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานมือถือมานานๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตาม ถ้ารู้สึกว่าโปรโมชั่นที่ใช้อยู่ค่อนข้างแพง ก็สามารถทดลองใช้วิธีการย้ายค่ายทิพย์ตามคลิปนี้ได้นะครับ ทดลองทำกันดูได้ครับ ถ้าสมัครได้ก็ถือว่าคุ้มมาก สมัครไม่ได้ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม ลองดูนะครับ